ก็อยากจะเรียนถามพระอาจารย์รัฐวีนะคะ อิทธวีโรนะคะ เจ้าอาวาสวัดป่ากกสะทอนค่ะ ในช่วงที่หลวงตามหาบัวออก รับบริจาคทองคำนะคะ ช่วงนั้นทั้งที่หลวงตาเองเนี่ยก็มีอายุมากแล้ว เราที่อยู่ใกล้ชิดตรงนั้น หลวงตาเคยเคยบ่นหรือเคยพูดอะไรให้เราฟังบ้างไหมคะ เราได้อะไรมาบ้างคะท่าน
ฮัลโหล <coughs> ก็ เดี๋ยวขอทวนคำถามนิดนึงตะกี้ว่าหลวงตาท่าน อะไรนะท่านบ่นเกี่ยวกับอะไรนะถ้า
คือช่วงนั้นท่านก็อายุมากแล้วใช่ไหมคะ การที่ออกมาเป็นนักรบทางธรรมตอนนั้นที่นำโครงการพระป่าช่วยชาติเนี่ยนะคะ ทั้งๆที่อายุมากขนาดนั้นท่านเคยเคยบ่นหรือเคยอะไรพูดถึงร่างกายว่าแบบก็อายุเยอะแล้วอะไรแล้วเคยได้ยินตรงนั้นบ้างไหมคะ เพราะว่าพระอาจารย์เองก็ใกล้ชิดกับหลวงตามหาบัวใช่ไหมคะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็อยู่อยู่ที่วัดป่าบ้านตาดกับหลวงตา <coughs> ท่านในเวลานั้นเนี่ยหลวงตาอายุแปดสิบ แปดสิบสี่หรือไงเนี่ยแปดสิบสี่ แปดสิบห้าเนี่ยราวๆประมาณแปดคนอายุขนาดนี้เนี่ย เราลองนึกดูปู่ย่าตายายของเราอายุปูนนี้เนี่ยไม่อยากไปไหนแล้ว ไม่อยากพูดอะไรเท่าไหร่แล้ว แต่กรณีหลวงตาเนี่ย นอกจากท่านจะอายุ ชราขนาดนี้แล้วเนี่ย ท่านยังเพิ่งประสบอุบัติเหตุเมื่อเดือนก่อน ถ้าจำไม่ผิดกลางเดือนมีนาคม นะมีนาคมปีสี่หนึ่ง ท่านไปแจกของโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยท่านจะเอาข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ปัจจัยเอาไปให้โรงพยาบาลซึ่งกำลังประสบปัญหาวิกฤตในเวลานั้น หลวงตาท่านจะเอาไปให้ทุกวันทุกวัน ปรากฏว่าท่าน รถตกข้างทาง นะเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาตัดหน้าคนขับก็เลยหักหลบไม่เรียกว่ารักษาชีวิตก็เลยตกข้างทาง ก็หลวงตาท่านพอใจแบบนั้นเพราะท่านไม่ต้องการให้ชีวิตของผู้ใดก็ตามต้องมา อะไรต้องมาล้มมาบาดเจ็บมาล้มตายเพราะท่านเนี่ยท่านไม่ยอมนะท่านพอใจนะพอใจที่จะหลีกออกข้างทางแต่ผลก็คือคนอายุแปดสิบกว่า กระดูกแขนเรียกว่าแขนกระดูกแขนเนี่ยแตกตรงนี้แตกร้าวเลย ต้อง เรียกว่าสวมแขน นะคือแขนดอก ไปตลอดในช่วงเวลานั้นท่านต้องสะพายแขนไปช่วยชาติลองคิดดูแล้วกันอายุแปดสิบกว่าไม่พอยัง ต้องสะพายแขนไปแขนขวานี่เรียกว่าใช้ไม่ได้ นะพระต้องจัดเวรไปเฝ้า วันหนึ่ง สองชุดนะสองหรือสามชุดไปเฝ้าดูแลหลวงตาต้องพาพยุงท่านเข้าห้องน้ำห้องท่าอาหารการอยู่การฉันอะไรต้องไปอยู่ที่กุฏิท่านตลอดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง นะเพราะฉะนั้นจึงได้ยินได้ฟัง แทนที่ท่านจะบอกว่าท่านห่วงใยท่าน ถ้าท่านบ่นนะหลวงตาบ่นเหมือนกันแต่ท่านบ่นว่า ท่านน่ะห่วงชาติยิ่งกว่าสังขารร่างกายของตัวเองเนี่ยลองดูสิเพราะฉะนั้นทุกถ้อยคำที่พูดออกมาไม่ว่าพูดกับผู้ใกล้ชิดหรือพูดออกสาธารณะเราจะได้ยินแต่คำว่าช่วยชาติบ้านเมือง เราไม่ห่วงตัวของเราเองยิ่งกว่าชาติบ้านเมือง ขนาดเราพิกลพิการนะแขนพิกลพิการแบบนี้แต่ความห่วงใยเนี่ยเราไม่ห่วงใยตัวเราเองยิ่งกว่าห่วงชาตินี่เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคำบ่นของหลวงตาคืออะไรก็คือบ่นว่า เมื่อไหร่ลูกศิษย์ลูกหาหรือคนไทยพี่น้องชาวไทยเราจะมีความสามัคคี จะรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะสู้ร่วมกันนะ ส่วนใหญ่เวลาเราเจอปัญหาชีวิตแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมักจะท้อ มักจะอ่อนแอ มักจะไม่สู้ แต่หลวงตาเนี่ยท่านไม่สอนเราแบบนั้น ท่านสอนให้เราสู้ แค่เรื่องของตัวเราเองที่ประสบปัญหาเนี่ยท่านก็ยังสอนให้เราสู้วิธีสู้ก็คือสู้โดยการนำหลักธรรมคำสอนในศาสนามาปฏิบัติ อันนี้ท่านก็สอนแบบนั้น คราวนี้นี่คือเรื่องของชาตินะซึ่งเป็นเรื่องของส่วนรวมไม่ใช่เรื่องของคนหนึ่งคนใดไม่ใช่เรื่องของจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดไม่ใช่เรื่องของภาคหนึ่งภาคใดแต่เป็นเรื่องของคนไทยเราทั้งหมดทั้งสิ้นที่จะต้อง ร่วมกันแก้ปัญหานี้เพราะนี่คือปัญหาของชาติเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวถึงขั้นจะเสียเมืองหลวงตาใช้คำว่าสงครามเศรษฐกิจนะ ท่านใช้ท่านพูดอย่างอาจหาญเลยไม่ได้มาถามว่าภาวะแบบนี้เรียกว่าสงครามไหมท่านไม่ได้ถามใครท่านพูดเองเลยประเทศไทยเนี่ยเหมือนอยู่ใน กรงเล็บของเหยี่ยวเนี่ยท่านพูดแบบนี้เลยประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยเหมือนอยู่ในกรงเล็บของเหยี่ยวเรียกว่าเขาจะเอาไปกินเมื่อไหร่ก็ได้เหยี่ยวจะจิกกินเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ในกำมือของกรงเล็บเหยี่ยวลองคิดดูเพราะฉะนั้น ปัญหาที่ท่านพูดก็คือว่าทำอย่างไรพี่น้องชาวไทยเราแต่ละจังหวัดแต่ละภาคจะมาร่วมน้ำใจกันแล้วก็ก้าวเดินตามผู้นำหลวงตาบอกว่าไม่ให้ฟังใครให้ฟังผู้นำเพียงผู้เดียวเนี่ยเราไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อน มีแต่ได้ยินว่าหลวงตาเนี่ยมาบอกว่าให้ฟังผู้นำเวลานี้หลวงตาคือผู้นำเพราะฉะนั้นท่าน มีกุศโลบายที่จะก้าวเดินไปทางใดก็ตามเราในฐานะผู้ตามผู้ตามที่จะเดินตามธรรมของพระพุทธเจ้าก็ต้องเดินตามอุบายวิธีของท่านและก็ปฏิบัติตามนั้นนี่วันนี้นี่เป็นตัวอย่างย่อมๆว่าครูบาอาจารย์ที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราดู ท่านอาจารย์คลาดท่านเป็นคนพังงา หลวงปู่ณรงค์เนี่ยท่านคนอุดรนี่ท่านอาจารย์ชินท่านคน ท่านอยู่ที่ระยองแต่เป็นคนสมุทรอะไรนะครับท่านอาจารย์ คนแปดริ้วนี่ ท่านอาจารย์จิรวัฒน์คนภูเก็ตปูเหลิมคนที่ไหนครับผมไม่เคยทราบเลยเนี่ย ที่ไหนนะครับคนอุบลเพิ่งทราบวันนี้เอง <laughs> เพราะเห็นท่านอยู่อุดร และท่านอาจารย์นี่คนยโสธรใช่ไหมครับนั่นนะแต่ท่านมาอยู่ที่สมุทรสาคร นี่ตัวอย่างย่อมย่อมนะ ย้อนกลับไปเมื่อปีสี่หนึ่ง ครูบาอาจารย์ที่อยู่ทุกภาคเลยมาช่วยแบบนี้ แล้วไม่ใช่เฉพาะภาคเท่านั้นครูบาอาจารย์ที่อยู่ออสเตรเลียครูบาอาจารย์ที่อยู่อเมริกาอยู่ยุโรปต่างรวบรวมน้ำใจของคนไทยที่รักชาตินี่เข้ามาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตามผู้นำคือหลวงตาแล้วก็เดินตามท่าน อุบายวิธีของท่านเนี่ย ทำให้เกิดผลคืออะไร ก็คือจากเดิม ไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างไรเมื่อก้าวตามท่านเราค่อยๆรู้ขึ้นมาเป็นลำดับจากเดิมไม่รู้เลยรู้แต่ว่าหลวงตาจะเอาดอลลาร์เอาพวกเราหามาครูบาอาจารย์ทั้งหลายช่วยกันหา พอบอกว่าจะเอาทองคำครูบาอาจารย์ทั้งหลายช่วยกันหาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่อยู่ที่ต่างๆพอได้ยินได้ฟังปุ๊บช่วยกันทันที ไม่ใช่เท่านั้นโยม โยมฝนอยู่ช่องสาม ก็ยังมาทำข่าวช่วยเพื่อที่จะให้ข่าวสารนี้กระจายไปทั่วประเทศไทยนี่แหละนี่เป็นนักข่าวสมัยนั้นเลยเรียกว่าส่งตรงมาที่วัดป่าบ้านตาดมาช่วยทำสกู๊ปข่าวให้หลวงตาเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นคราวจนกระทั่งทำให้ข่าวสารกระจายไปทั่วนั่นแหละวันนี้ก็ได้มา มาเป็นย่อมย่อมมาเป็นตัวอย่างว่านี่แหละคือบรรยากาศของการก้าวเดินตามผู้นำที่จะช่วยให้เรื่องของหลวงตาสำเร็จ ผลที่เกิดขึ้นก็คือจากเดิมไม่มีเงินบริจาคก็กลายเป็นทองคำหนึ่งตันดอลลาร์เป็นล้านขึ้นมา เคยมีคนในโลกนี้รวบรวม การบริจาคคือเสียสละจริงๆไม่เอาดอกเอาผลอะไรเลยจากความเสียสละนี้ให้เปล่า นะมีใครบ้างในโลกนี้ทำ มีหลวงตาเท่านั้น นะจากหนึ่งตันเป็นสองตันสามตันจนกระทั่งสุดท้าย สุดท้ายหลวงตาสิ้นแล้วยังสั่งอีก เราตายไปแล้วไม่ต้องมาสนใจที่จะมาจัดงานศพของเราให้หรูหราฟู่ฟ้าเราไม่ได้เอาเงินมาเผาตัวของเรา เงินมีประโยชน์ที่จะเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง สิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายของเราที่ตายแล้วคือไฟ เราต้องการไฟเท่านั้นที่จะมาเผาเราไม่ต้องการเงินนะเงินทั้งหมดทั้งสิ้นที่มาในวันงานศพให้เอาไปช่วยชาติให้หมดนี่มีใครทำแบบนี้บ้างในโลกนี้ นะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่หลวงตาพูดมาตั้งแต่ต้นเลยที่บอกว่าท่านบ่นอะไรท่านบ่นว่า ให้มารักชาติกัน ใครเป็นลูกหลานคนไทยต้องรักชาติต้องเดินตามรอยของปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายพาถ่อพาพายเสียสละอวัยวะเลือดเนื้อชีวิตทุนทรัพย์ เอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อจะให้พวกเราเนี่ยทำมาหากินร่ำเรียนศึกษา ได้อย่างสบายเพราะเกิดจากความเสียสละของคนรุ่นก่อนๆนะ เราต้องเดินตามรอยนั้นเราต้องเสียสละเหมือนปู่ย่าตายายเนี่ยเวลานี้เสียสละง่ายกว่าครั้งก่อน มีใครตายเพราะการช่วยชาติบ้าง ยังไม่ถึงขนาดนั้นเราเสียสละแค่เงินแค่ทองส่วนที่พอจะเป็นสละสมบัติส่วนตัวเพื่อเป็นสมบัติส่วนรวมเท่านั้นเองเรียกว่าเสียสละทุนทรัพย์ ของเราเอง เหมือนร่องรอยของปู่ย่าตาทวดที่ท่านเสียสละมานี่คือสิ่งที่หลวงตาตั้งความปรารถนาแบบนั้นแม้พอท่านถึงขั้นนิพพานแล้วงานศพของท่านก็ยังเอามาช่วยอีกนะจนกระทั่งได้ทั้งหมดสิบสามตันนะอันนี้นี่คือพูดอย่างย่นย่อสิ่งที่หลวงตาทำได้อะไรได้แต่ทองคำเข้าสิบสามตันเหรอไม่ใช่เลยเวลานั้นทุนสำรองของชาติเนี่ย ถูกเอาเอามาเป็นเงื่อนไขที่จะต้อง แก้ไขพระราชบัญญัติเงินตรา นะเพราะเราไปกู้ยืมเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะมีสนธิสัญญาเกิดขึ้นฉบับที่สองบอกว่าจะต้องแก้ไขพระราชบัญญัติเงินตราให้เกิดความทันสมัย ไอ้ตรงนี้แหละไอ้คำว่าทันสมัยคืออะไรก็คือทุนสำรองในเวลานั้นสองทุนน่ะพังไปแล้วคือทุนสำรองฝ่ายการธนาคารพังไปแล้วเป็นหนี้เป็นสินติดลบทุนสำรองอัตรารักษาระดับ ทุนรักษาระดับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราก็พังไปแล้วโอ่งสองใบพังไปแล้วเหลือโอ่งใบเดียวก็คือโอ่งคลังหลวงนะภาษากฎหมายเรียกว่าทุนสำรองเงินตราเหลือแค่อันนี้แล้วยังจะแก้กฎหมายเอาอันนี้ไปเรียกว่ามันพังไปสองโอ่งก็เลยรวมกับโอ่งที่พังให้มันพังไปหมดเลยนี่อันตรายมากหลวงตาว่าท่านใช้คำว่าภาษาธรรมท่านใช้คำว่านี่คืออุบายกลืนกินสมบัติในคลังหลวงหลวงตาใช้คำนี้เลย อุบายกลืนกินสมบัติในคลังหลวงเพราะฉะนั้นท่านเลยไม่ยอม หลวงตาเอาเงินช่วยชาติเป็นตันๆนี่แหละเอามาใส่คลังหลวงเพื่อที่จะทำให้คลังหลวงศักดิ์สิทธิ์จากเดิมคลังหลวงไม่มีใครรู้จักเลยในประเทศนี้ไม่เคยมีใครรู้เลยไม่เคยมีใครได้ยินเลยหลวงตาเอามาเติมปุ๊บคนเลยรู้จักอ๋อคลังหลวงนี่มีอยู่เหรอนี่มีนี่คือทุนสำรองเหรอที่ทำให้เงินของพวกเราเนี่ยที่เรายังมีค่ามีใครไม่ใช้เงินบ้างถ้ายังใช้เงินก็แสดงว่าเราเป็นหนี้บุญคุณคลังหลวง คลังหลวงมีอยู่ฉันใดเราก็เป็นหนี้บุญคุณคลังหลวงฉันนั้นเพราะเราใช้เงินใครไม่ใช้เงินคนนั้นไม่ถือว่าเป็นหนี้เพราะว่าไม่มีความจำเป็นและใครบ้างไม่ใช้เมื่อมีความจำเป็นต้องใช้ต้องรู้จักคลังหลวงนะหลวงตามาทำให้คนรู้จักจากเดิมไม่รู้จักเลยรู้จักรู้จักแล้วยังรู้ด้วยว่าเขากำลังหาอุบายที่จะกลืนกินสมบัตินี้นี่แหละเอาไปนี่เหมือนครั้งอดีตที่ประเทศไทยของเราเนี่ยถูกอุบายที่จะกลืนกินสมบัติมาตลอดตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่สามท่านก็เลยตั้งเงินถุงแดงไว้เพื่อเป็นทุนสำรองในยามที่บ้านเมืองเกิดภาวะวิกฤตที่จะเสียหายถึงขั้นสิ้นชาติก็เอาเงินนี้ไปใช้นะนี่รัชกาลที่ห้าถึงได้เอาเงินถุงแดงไปใช้ มีความหมายแทบเรียกว่าคล้ายคลึงกันเลยในสมัยนั้นเราเสียเงินเสียทองไปเท่าไหร่รู้ไหม ยี่สิบสามตัน สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยคือทองคำที่เก็บสะสมมาสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยหมดเลยหมดแล้วยังไม่พอ รัชกาลที่ห้าต้องอ้าวพวกเราช่วยกันบริจาคข้าราชการทั้งหลายข้าราชบริพารทั้งหลายพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายช่วยกันนะทุกคนสละสร้อยแก้วแหวนเงินทองสมบัติที่เก็บสะสมมาปู่ย่าตาทวดเสียสละหมดเห็นไหมว่าเหมือนกับสมัยเราพวกเราก็เสียสละเหมือนกันกับครั้งรัชกาลที่ห้าเหมือนกันกับที่รัชกาลที่สามท่านเก็บรักษาคลังหลวงในชื่อว่าเงินถุงแดงเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงตาทำจึงเป็นการก้าวเดินตาม บุรพมหากษัตริย์ไทยเราทุกรัชกาลคือเก็บรู้จักเก็บเงินอย่าเอาแต่ใช้อย่าคิดแต่จะไปลงทุนอย่าคิดเห็นแต่ว่าจะได้มันเสียก็ได้ให้รู้จักเก็บไว้เพื่อในยามบ้านเมืองเกิดวิกฤตที่เราจะเพลี่ยงพล้ำบ้างนี่หลวงตาทำแล้วสิ่งที่ท่านทำก็เลยรักษาทุนสำรองเงินตราหรือคลังหลวงให้รอดพ้นจาก ไอ เอ็ม เอฟ ได้นะกว่าจะรอดพ้นได้ใช้เวลา หลวงตาเริ่มทำปีสี่หนึ่งสนธิสัญญานี้เกิดขึ้นพฤศจิกาสี่สิบหลวงตาเริ่มทำปีสี่หนึ่งแล้วมาสำเร็จเมื่อปีสี่สาม สี่สี่ สี่ห้านี่ในที่สุดเราใช้หนี้ได้ประมาณปีสี่หก สี่เจ็ดใช้หนี้ได้หมดสิ้นเราก็เป็นไทยขึ้นมานะหลังจากนั้นหลวงตาก็ยังไม่หยุดเพราะท่านกลัวลูกหลานจะลืม ทำไมถึงไม่หยุดเพราะถ้าลูกหลานไม่รู้จักคลังหลวงแล้วจะอันตรายเป็นสงครามเศรษฐกิจแล้วคลังหลวงจะโดนอุบายกลืนกินไปอีกเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเรารักชาติเรารักศาสนาอยู่ก่อนแล้วแต่ศาสนาตั้งอยู่ได้อย่างสบายเพราะมีชาติรองรับอยู่ถ้าชาติเป็นอะไรศาสนาก็เป็นไปตามการเดินจงกรมภาวนาการวิเวกเราจะวิเวกได้อย่างไรถ้าบ้านเมืองล่มสลายไปแล้วนะไม่มีอะไรเป็นสมบัติของคนไทยแล้วคนไทยเราคือลูกหลานชาวพุทธมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งในเมื่อสมบัติพระสถานไม่เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นสมบัติของคนอื่นซึ่งเขาไม่เห็นคุณค่าศาสนาจะอยู่ได้อย่างไรสถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่อย่างมั่นคงได้อย่างไรเพราะฉะนั้นหลวงตาจึงบอกว่า ท่านออกรบเป็นครั้งที่สอง ท่านเสียสละชีวิตเป็นครั้งที่สองรบครั้งแรกคือรบกับกิเลสตัวเองรบครั้งที่สองคือรบกับนี่แหละอุบายกลืนกินสมบัติชาติคือรบเพื่อชาตินี่อันนี้เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดโดยรวมก็คือว่าหลวงตาบ่นอะไร <laughs> บ่นว่าอยากให้ลูกหลานไม่ใช่แต่สมัยหลวงตาให้รักชาติให้เสียสละเพื่อชาติ ลูกหลานในวันหน้าสิบปีห้าสิบปีร้อยปีสองสามร้อยปีก็ให้เดินตามรอยนี้เหมือนกันโดยมีหลักธรรมของหลวงตาเนี่ยเป็นผู้นำนะเวลานี้มีหลวงตาเป็นผู้นำขอให้ก้าวเดินตามเส้นทางนี้ไปตลอดสายแม้ครูบาอาจารย์รุ่นนี้ ทั้งหมดพวกเราทั้งหมดสิ้นชีวิตไปแล้วนะใครก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทุกคน ลูกหลานต้องเดินตามแนวทางนี้ต่อไปจะเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรถ้าเราไม่ทำวันนี้วันที่สิบสองเมษายนจึงเป็นวันลำลึกของความเสียสละเพื่อชาติตามรอยบรรพบุรุษของเรานะด้วยเหตุนี้เองถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆเหือดหายไปแล้วก็ลืมไปจนหมดสิ้นเราจึงต้องอดทนทำก็ขอบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่มาเสียสละในวันนี้เราอย่าคิดว่าเราเสียสละเพื่อเราเราเสียสละเพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูกหลานต่อไปก็ขอให้ทุกท่านพยายามที่จะมาช่วยกันให้ได้อย่างนี้ทุกปีไปนะเงินทองเราแค่บาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทจะเป็นตัวอย่าง ต่อเชื้อความรักชาติโดยมีหลวงตาเป็นผู้นำไปตลอดเลยไม่ให้เชื้อของความรักชาติมันหายไปเหือดหายไปอันนี้ก็อยู่ที่ท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่หลวงตาองค์เดียวไม่ได้อยู่ที่ลูกศิษย์หลวงตาในที่นี้แต่อยู่ที่ท่านแต่ละท่านครอบครัวแต่ละครอบครัวนะ ตระกูลแต่ละตระกูลที่จะช่วยกันสืบสานสิ่งนี้ต่อไปนะก็คิดว่าสมควรแก่เวลา